ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ พุทธศาสนาลัทธิเถรวาท หรือ หินยานจากลังกา ได้เริ่มเข้ามาแพร่หลายในอาณาจักร โอรสองค์หนึ่ง ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ได้เสด็จไปลังกา ทรงรับเอาพุทธศาสนาลังกาวงศ์ มาเผยแพร่ วาระสุดท้าย ของเมืองนครธม หลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสิ้นพระชน อาณาจักรกัมพุชที่เคยรุ่งเรือง แผ่อำนาจไปกว้างไกล ก็ตกต่ำลง การยกทัพไปบุกไดเวียดหรือยวน ในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้มเหลวกลับมา และในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ก็ต้องปลดปล่อยจำปาเป็นอิสระ อาณาจักรไทย
ปราสาทบารายต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะครับเป็นสถานที่ที่หลายๆคนบางทีก็ไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าเราก็เจาะลึกกันมาในสถานที่ต่างๆมากมายทีเดียวนะครับของขอมซึ่งชนชาตินี้เป็นชนชาติที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับแหมในสมัยก่อนนั้นเนี่ยนักเดินทางแต่ละที่แต่ละทางนั้นก็มีการมาบันทึก รากรอยตรงนี้ไว้นะครับนะอย่างจูหยวนจางเนี่ยเขาเดินจากเป็นทูตจีนเป็นพ่อค้าเนี่ยก็มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆของ ของขอมในสมัยก่อนนะครับว่า ความเป็นอยู่เป็นมาอย่างไรนะครับซึ่งในสมัยนู้นเนี่ยเราก็คงเกิดไม่ทันแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ยังคงทิ้งไว้ให้เป็นรอยประวัติศาสตร์ให้เราติดตามแกะรอยของขอมนั้นก็ยังมีอยู่ก็คือสถานที่ต่างๆนะครับรวมทั้งหมู่ปราสาทบารายนะครับต่างๆที่น่าสนใจรวมทั้งภาพบันทึกต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้ความเป็นมาวิธีการสร้างบารายของเขาการสร้างปราสาทของเขามีความเป็นมาอย่างไรและก็มีความผูกพันกับเราอย่างไรด้วยนะครับเมื่อเรามีได้มีการเรียนรู้กับเขาเราก็ได้รู้แล้วก็เพื่อที่จะมาใช้ใน ปรับใช้นะในชีวิตหรือว่าปรับใช้ในเรื่องราวของศิลปกรรมต่างๆนะครับของบ้านเราได้นะครับแล้วก็ได้รู้เรื่องของความเป็นมาของชนชาติที่เป็นเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับไปติดตามชมพร้อมกันดีกว่านะฮะตอนที่สามของวันนี้ไปชมพร้อมกันเลยครับรอยขอมครับ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
เฮ้ย อาหารเช้าตอนตีสี่เนี่ยนะ ใครเขาจะมากิน
เอาอ้วน
เฮ้ย ตื่นได้แล้วจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทัน
อ้วนอ่ะ อ้วนหายไปไหนอ่ะอ้วน
ที่ไอบิสเราบริการอาหารเช้าตั้งแต่ตีสี่ถึงเที่ยงวัน
โรงแรมไอบิสที่ไหนๆก็มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
จะเป็นทั้งดาราและก็พิธีกรนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเจอกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลาแต่จอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าจะมีสกินแคร์ตัวไหนนะคะที่สามารถจะช่วยดูแลผิวเราได้จริงๆค่ะแต่ตอนนี้มีคำตอบแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพนี่มีอะไรบ้างคะ
ด้วยมลภาวะด้วยความร้อนอาหารการกินการใช้ชีวิตทุกอย่างคือมีทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้หมดเลย
โอ้โหปัจจัยเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะมีวิธีการดูแลผิวของเรายังไงคะให้สวยใสไร้ริ้วรอยค่ะพี่ปุ๋ย
จริงคือหลายคนเนี่ยปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วก็มาแก้คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิวพรรณล้างหน้าให้ถูกขั้นตอนแล้วก็การบำรุงอย่าง eye cream เนี่ยบำรุงเฉพาะใต้ตาซึ่งตรงนี้ไม่มีต่อมไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบอบบางเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบำรุงพิเศษ day cream เนี่ยเป็นการบำรุงแต่ว่าไม่เข้มข้นมากเพราะเป็นกลางวันแล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า อันนี้ช่วยได้ night อันนี้คือสำคัญมากมีความเข้มข้นเพราะฉะนั้น night cream ต้องบำรุงได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
หลังจากที่จอยได้ทดลองใช้ Timeless แล้วนะคะบอกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วริ้วรอยก็ลดลงด้วยค่ะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะจอยก็มั่นใจค่ะว่ามีผู้ช่วยดูแลผิวที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
เมื่อพ่อขุนรามคำแหง ทรงปราบปรามแคว้นเก่าๆของอาณาจักรของหมอมใต้ ชีวิตผู้คนในเมืองพระนครหลวงนครธม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ภาพสุดท้ายในจดหมายเหตุชาวจีนเฉาตากวน แม้ว่าอาณาจักรกัมพุชจะเสื่อมลง ตั้งแต่ปลายพุทธศตวรรษที่สิบแปด แต่ภายในเมืองพระนครในต้นพุทธศตวรรษที่สิบเก้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าใดนัก เพราะแม้จะถอยอำนาจลง แต่ยังไม่มีใครเข้าไปรุกรานถึงราชธานี ดังที่ปรากฏในบันทึกของจิวตากวน ชาวจีนที่เข้ามากับคณะทูตในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในแผ่นดินพระเจ้าศรีนครวรมัน ราชบุตรเขยของพระเจ้าชัยวรมันที่แปด เรื่องราวในบันทึกของจิวตากวน มีรายละเอียดต่างๆแม้จะมีข้อผิดพลาด เนื่องจากไม่รู้จริง หรือเข้าใจผิดอยู่บ้าง แต่ก็ช่วยให้เรา รู้จักอาณาจักรกัมพุชแห่งนี้ ได้แจ่มชัดขึ้น ก่อนจะเล่ารายละเอียดต่างๆของอาณาจักรกัมพูชา ตามบันทึกดังกล่าว มีบทนำกล่าวถึงชื่อของประเทศว่า คนจีนเรียกเจินละ หรือจันละ แต่ชาวเมืองเรียกประเทศของเขาว่า กันโพชิ คือกัมพุช จะเล่าเรื่องการเดินทางจากเมืองเวนจู ของจีน ข้ามทะเลมายังปากแม่น้ำโขง ขึ้นไปตามลำน้ำ ข้ามทะเลสาบ ไปถึงกันพัง หรือกำปง ซึ่งเป็นท่าเรืออยู่ห่างจากกำแพงเมืองไม่ถึงหกไมล์ จากนั้น เขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆสรุปได้ดังนี้ กำแพงเมือง จิวตากวน บรรยายเรื่องกำแพงเมืองซึ่งได้แก่ เมืองนครธม ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงสร้างขึ้นไว้ว่า กำแพงก่อด้วยหิน วัดได้โดยรอบราวสี่ไมล์ มีประตูเมืองสี่ประตู เป็นประตูสองชั้น ประตูเมืองด้านทิศตะวันออกมีสองประตู ส่วนด้านอื่นๆมีด้านละหนึ่งประตู นอกกำแพงมีคูล้อม โดยมีทางเดินข้ามตรงไปยังประตูเมือง ขอบทางเดินสองข้าง มีรูปสลักหิน คล้ายเทพแห่งสงครามขนาดใหญ่ และน่ากลัว รวมสี่สิบสี่องค์ ยึดลำตัวนาค ซึ่งทำเป็นนาคเก้าเศียรไว้ ราวกับจะกันไม่ให้หนีไป เหนือประตูแต่ละประตู สลักเป็นเศียรพระพุทธสี่พัก แต่ละพักหันไปสู่ทิศทั้งสี่ประตู เมืองปิดในเวลากลางคืน และเปิดในตอนเช้า สุนัข และนักโทษ ที่ถูกตัดนิ้วเท้าห้ามเข้า กำแพงเมืองดังกล่าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านมีปราสาทหิน กลางเมืองเป็นปราสาททองบายน ด้านเหนือของปราสาททอง ห่างออกไปราวสองร้อยหลา เป็นปราสาททองแดงป่าปวน ซึ่งสูงกว่าปราสาททอง ถัดออกไปทางเหนืออีกราว หนึ่งในสี่ไมล์ เป็นที่ตั้งของพระราชวังหลวง นอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้ ห่างจากประตูเมือง ราวสองร้อยหลา มีปราสาทหินพนมบาแคง ซึ่งลูปัน เจ้าแห่งช่างตามตำนานจีน และสุสานแห่งลูปันนครวัด อยู่ห่างจากประตูเมืองด้านใต้ ราวสี่ร้อยหลา นอกเมืองทางด้านทิศตะวันออก เป็นทะเลสาบตะวันออกกลาง ทะเลสาบมีปราสาทหิน ในปราสาทมีพระพุทธรูปสำริดปางไสยาสน์ ซึ่งมีน้ำไหลออกมาจากพระนาภี ทางเหนือมีทะเลสาบเหนือ อยู่ห่างจากกำแพงเมือง ราวหนึ่งในสี่ไมล์ กลางทะเลสาบ มีปราสาททองนาคพันธ์ ที่อยู่อาศัย พระราชวังหลวง สถานที่ราชการ และบ้านเรือนของขุนนาง ล้วนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อาคารในพระราชวังหลวง ตรงกลาง มุงด้วยแผ่นตะกั่ว แต่ในส่วนอื่น มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ในเขตพระราชวัง มีปราสาททองเป็นที่บรรทม ของพระมหากษัตริย์ บ้านเรือนของเจ้านายขุนนาง ต่างจากบ้านเรือนของราษฎร ทั้งขนาด และรูปทรง บ้านของตระกูลนักบวช และชนชั้นสูง มุงด้วยกระเบื้อง ในขณะที่บ้านราษฎร มุงด้วยฟางถัก ส่วนบ้านของข้าราชการมีขนาดเล็กใหญ่ตามตำแหน่ง การแต่งกาย ทั้งหญิงและชายตั้งแต่กษัตริย์ลงมา เกล้าผม และเปลือยไหล่ นุ่งผ้าผืนเล็กรอบเอว เมื่อออกจากบ้าน จึงจะใช้ผ้าผืนใหญ่กว่าคลุมทับ ผ้าที่ใช้แตกต่างกันไปตามฐานะ